ทีเด็ดฟ้าขาวตัวตึงเหยี่ยวลิสบอนและเป้าหมายใหม่ของหงส์แดง นี่คือเรื่องราวของเอนโซ เฟอร์นันเดส แข้งพลังหนุ่มที่เนื้อหอมที่สุดจากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิเวอร์พูลชูชัย ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส เริ่มต้นฟุตบอลโลกด้วยการลงสำรองในเกมที่แพ้ให้กับซาอุดิอาระเบีย หนึ่งประตูต่อสอง ก่อนจะแจ้งเกิดเต็มตัวคือเกมต่อมากับเม็กซิโก ซึ่งเขาลงตัวสำรองอีกเช่นเคย แต่เป็นคนทำประตูปิดกล่องพาทีมชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ และจากฟอร์มในเกมนั้นทำให้นัดชี้ชะตากับโปแลนด์ เอนโซได้ออกสตาร์ทตัวจริงในทันที ก่อนจะไม่ทำให้กุนซือผิดหวังเมื่อเป็นคนทำแอสซิสต์ให้ฮูเลียน อัลวาเรสยิงประตู สองศูนย์ อย่างยอดเยี่ยม หลังจากเกมในนัดนั้น เอนโซกลายเป็นตัวจริงของทัพฟ้าขาวในรอบน็อกเอาท์เรื่อยไปจนถึงนัดชิง ก่อนจะผงาดคว้าแชมป์โลกได้ในที่สุด โดยเขาเล่นได้โดดเด่นมากในแดนกลาง และเป็นคีย์แมนสำคัญที่ทีมขาดไม่ได้เลย ลีโอเนล เมสซี่เองก็พูดถึงเด็กคนนี้ว่า ผมรู้จักเอนโซเป็นอย่างดี ผมเคยเล่นกับเขาในถ้วยแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว เกมนั้นเขาทำให้แดนกลางของเราเจองานหนักเลยล่ะ เขาสมควรได้รับมัน เพราะเขาเป็นเด็กที่น่าทึ่ง เป็นผู้เล่นที่สำคัญมากสำหรับเรา เขามีอนาคตที่ดี และเป็นสมบัติอันล้ำค่าของอาร์เจนตินาในระยะยาว จากฟอร์มที่กำลังพีคในตอนนี้ทำให้ชื่อของเอนโซกลับมาอยู่ในตลาดซื้อขายอีกครั้ง โดยทางเดลิโอ ลากาปิตาน สื่อฟ้าขาวกระพือข่าวว่า ลิเวอร์พูลคือทีมที่จริงจังมากที่สุดและมีโอกาสที่จะทุ่มเงินคว้าตัวไปร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้ หลังจากที่เจอร์เกนคล็อปมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคน ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนี่คือนักเตะที่คล็อปมองมานานแล้ว ดังนั้นก็มีโอกาสไม่น้อยเลยที่จะกลับมาจีบอีกครั้ง ยิ่งเจอร์เกนคล็อปเอ่ยปากมาแล้วว่าพร้อมลงตลาดซื้อขายอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่านักเตะที่เขาหมายปองไว้ อาจจะมีชื่อเอนโซ เฟร์นันเดสก็เป็นได้ ใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ